ช่วงนี้ฝนตกดีมากนะครับ พอดีนาห้วยแก้งแปลงนี้เป็นแปลงที่สามนะครับ หลังจากฝานไว้ หมัก น้ำไว้ประมาณเดือนกว่านะครับ ช่วงนี้ก็จะหว่านแห้ง การหมักแห้งจะดีสะดวกต่อการคุมหญ้านะครับ ต้องไขเอาน้ำออกสัก สามถึงห้า วันก่อนให้มันแห้งแล้วค่อย มาพรวน นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะหว่านข้าวลงไปนะครับ มันจะใช้เวลาน้อยกว่าหว่านเปียกนะครับ หว่านเปียกต้องมาทำร่องน้ำต้องใช้เวลาอีกหลายวันนะครับ
แปลงนี้นาห้วยแก้งเป็นจุดที่สามที่จะต้องหว่าน บกนะครับ ตอนนี้น้ำมีในแปลงนามีเยอะเราต้องขางน้ำขายน้ำออกก่อนนะครับ ใช้เวลาประมาณสักห้าวัน ถึงเจ็ดวันนะครับไขน้ำออกก่อน น้ำเยอะเราก็ไขออกหลายๆช่องทางหน่อย พอน้ำแห้งแล้วค่อยมาพรวน พรวนแล้วมาหว่านนะครับ การหว่าน <coughs> หว่านข้าวน้ำแห้งนี่มันจะดีตรงที่ว่า เราคุมหญ้าง่ายนะครับ คุมวัชพืชง่ายนะครับ หลังจากหว่านแล้ว เราก็ จ้างโดรนมาพ่นยา คุม กำจัดวัชพืชได้เลย ดีดีกว่าเราหว่าน น้ำตมนะครับ น้ำตมมันก็จะดีตรงที่ออกเร็ว แต่ว่าเรา จะต้อง ทำช่องระบายน้ำเยอะ ใช้เวลาหน่อย ใช้เวลาในการ ทำร่องระบายน้ำไม่งั้นข้าวมันจะออกไม่ดีนะครับ เน่าเป็นจุดๆ ต้องทำให้เรียบ แต่ตรงไหนที่มันเป็นหลุม ลึก ข้าวจะไม่ออกตรงนั้นนะครับ อีกอย่างเราก็จะหาคนมาพ่นยากนะครับ เพราะต่างคนต่างทำนะครับ ชาวนา ค่าจ้างก็แพงนะครับ หาคนมาพ่น ยากำจัดวัชพืชยาก หาโดรนก็ยาก เพราะว่าเขาบางทีอ้างว่าพื้นที่น้อยไม่ค่อยมาอย่างนี้นะครับ เราทำแบบ แห้งๆ จะดีกว่า นะครับ คือมันดีทั้งสองอย่างนะครับ มีข้อจำกัดแต่ละแบบของมันอยู่แล้วแต่เราเลือกใช้เลือกทำกันนะครับ แต่ของผมนี่ ทำไปสองแปลงแล้ว นี่แปลงที่สามนะครับ คอยดู ติดตามกัน พรวนการหว่านต่อไปนะครับ ตอนนี้ไขน้ำไว้ก่อนนะครับ